ครับ
ปกติไปเที่ยวแฟนตามอะ
ปกติแล้วก็ตามครับแต่ตอนนี้คือผมไม่มีแฟน ขาย
เอาตอนที่มีอ่ะ
ตามบ้างตาม
ตามมี
ไม่ได้ตามเขาเช็ค
ไม่เคยอ่ะเพราะว่าพี่ในชีวิตมีแฟนสองคนคนแรกกูจะไปไหนแม่งก็ต้องไปกับกูด้วยกูจะกลับ6 โมงเช้าแม่งก็ล่อ6 โมงเช้ากับกูด้วยไงพอมาคนที่สองเกิดการตกลงกันเขาก็เข้าใจแล้วก็ไม่ตามเขาตามยังไง
ก็ถามว่าจะกลับกี่โมงกลับเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรเงี้ย
เขาตามว่าไง
ก็ตามว่าเมื่อไหร่จะกลับทองกับนาฬิกากูเมื่อไหร่จะเอามาคืน
อ้าวทองกับนาฬิกาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ตัวกูเอาของมันมาเด้
เช็คยังไง
เช็คแบบว่าอยู่ไหนอยู่ร้านไหนอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วไม่ขอก่อนไปเหรอ
ขอแล้ว
อ้าวแล้วทำไมต้องเช็คอ่ะ
ก็เช็คอาจจะแบบว่าไปจริงหรือเปล่าอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พี่เบิร์ดไปเที่ยวแล้วแฟนตามอ่ะ
ไม่ตาม
ทำไมเขาถึงไม่ตาม
เพราะว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างทางในการคบมันมีปัญหาเรื่องนี้แหละแต่เราก็พยายามตกลงเขาก็เลยไม่ตามพี่แล้วอ๋อแล้วเราตอบว่าอะไร
พูดกว้างๆเดี๋ยวกลับดึกๆอ่ะร้านปิดอ่ะพูดร้านปิดร้านปิด
พอเขาโทรมาตามเนี่ยแล้วพี่พูดว่าไง
โทรมาตามก็ไม่ได้พูดว่าไงก็บอกเขาไปว่าเอ้ยยังไม่กลับนะอะไรอย่างนี้
เวลาเขาเช็คนี่มึงรู้สึกไง
ไม่ได้รู้สึกอะไรนะอยู่นี่จริงๆก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่ร้านนี้จริงๆก็เออก็โทรมาสิไม่ได้มีปัญหา
แล้วเราทำตามอย่างที่บอกไหม
ก็ทำตามนะก็ร้านปิดจริงแต่ไม่ได้บอกว่าร้านไหนบางร้านมันปิดเวลานี้มันมีต่ออีกร้านหนึ่งก็จนกว่าอีกร้านหนึ่งจะปิด
เคยไหมที่เขาถามว่างั้นจะกลับกี่โมง
เคย
แล้วพี่พูดว่า
ก็บอกไปก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะเราไม่ได้ตกลงกันไงว่าเราจะกลับกี่โมง
แล้วเขาเคยถามไหมว่าจะกลับกี่โมงอะไรเงี้ย
เขาเคยถามว่าจะกลับกี่โมงพี่บอกว่าไม่รับปากเพราะว่าถ้ารับปากแล้วทำไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกันอย่างนี้มันก็ทะเลาะกันสิ
แบบผมคุยกันดีไงหมายถึงว่าตกลงกันแล้วว่าแบบพูดอะไรดีที่ผ่านมาเขาไว้ใจผม
ตกลงกันก่อนคบแล้ว
คือมันไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมอ่ะในเมื่อผมก็ดูแลตัวเองได้แล้วมันก็กลับบ้านปลอดภัยอ่ะ
เขาไม่งอนเหรอพี่
ก็แล้วแต่ไม่งอนไม่งอนก็มีโกรธก็มีมันแล้วแต่คนว่ะ
เหตุผลที่เขาตามคิดว่าอะไร
อาจจะคิดถึงผม
คิดถึง พี่คิดว่าทำไมเขาถึงตามพี่
ก็นั่นแหละนาฬิกากับแหวน
เอาดีๆในสาระเลย
น่าจะเหงาไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงเราด้วยอะไรเงี้ย
ตอนขอแฟนไปข้างนอกเนี่ยขอยังไง
ก็แค่บอกใช้คำว่าบอกดีกว่าแต่ไม่ได้ขอ เอ้ยเดี๋ยวไปนี่นะ
เอางี้ดีกว่าพี่เวลาไปเที่ยวเนี่ยขอแฟนไปเที่ยวยังไง
ก็บอกเขาไปตรงๆว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้จะมีไปตรงนี้ตรงนั้นนะอะไรอย่างงี้จะบอกล่วงหน้าเสมอ
คิดว่าการที่แฟนต้องมากำหนดเวลาว่าจะกลับกี่โมงเนี่ยคิดว่าสมควรไหมอ่ะที่แฟนต้องมากำหนดเวลากลับบ้านให้เราอ่ะ
ผมว่ากำหนดได้แต่อย่า อย่าตึงมันต้องบวกลบสัก2 ชั่วโมงให้ผมด้วย
เอาตรงก็ไม่นะเพราะว่าสมมุติว่าวันนี้เราทำงานใช่ไหมเลิก6 โมงทุ่มหนึ่งไปถึงร้าน4 ทุ่มครึ่งมีเวลาได้คุยได้แลกเปลี่ยน connection นู่นนี่นั่นเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเองนะต้องเผื่อเวลากลับอีกนะยกแก้วไปแก้วเดียวอย่างเงี้ยยังไม่ relax เลยเลือดยังไม่วิ่งเข้าสมองออกปลายตีนเลยตายกลับ
สำหรับผมอะนะก็ไม่สมควรนะว่าแบบว่าต้อง fix เวลาขนาดนั้นนะได้ออกจากบ้านมันก็ดีแล้วอะถ้ากลับตรงเวลาได้ก็ดีถามว่าสมควรไหมก็มันอาจจะเป็นห่วงเราแหละมั้งบางทีมันก็ติดลมมันก็ตรงไม่ได้อะก็ต้อง ยอมมาทะเลาะอะ
คือพี่คิดว่าทำไมพี่ต้องทำตามคำสั่งใครสักคนด้วยว่าต้องมากำหนดเวลากำหนดชีวิตเราอะเราก็เหนื่อยกับการทำงานเรื่องพวกเนี้ยไม่จำเป็นหรอกต้องมาคนละครึ่งทางอะถ้าไม่เชื่อใจกันหรืออะไรก็ไม่ต้องคบอะถ้าจะมีปัญหาเรื่องแค่ว่ากลับตรงเวลาตามที่กำหนดให้ไม่ได้ในทางกลับกันถ้าเขาจะไปเที่ยวบ้างพี่ก็จะไม่ตามครับแค่บอกว่าไปกับใครมีอะไรขึ้นมาเราจะได้ตามคนที่แฟนไปด้วยถูกแค่นี้เองและสำหรับผู้หญิงที่แบบสมมติเที่ยงคืนต้องถึงบ้านสรุปมึงไปถึงบ้านเที่ยงคืนครึ่งแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยมึงคิดว่ามันเป็นยังไง
ผมรู้สึกว่าอาจจะอยู่กับผมลำบากอะคือคนเรามันจะมีจุด entertainment ของ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ที่เขาแบบเขาบอกเขาจะดูซีรีส์อ่ะหนึ่งตอนมาถ่ายทีแม่งดูไปสี่ตอนแล้ว
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอาร์ตี้
ใช่ ใช่ใช่นี่ความเห็นของผมคนเดียวนะมันก็แล้วแต่บ้านจริงๆของพวกนี้มันแล้วแต่คนตกลงกัน แล้วพอมึงทำไม่ได้มึงยอมทะเลาะปล่อยจอยเลยเหรอยอมทะเลาะอย่างนี้เลยเหรอ
เออ ก็บางทีมันเลยไปแล้วอ่ะไอ้เคียมันเลยไปแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เลยไปอีกหน่อย <laughs> เลยไปแล้วเลยไปอีกหน่อย
การที่มึงเลยยอมเลยไปอีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วมึงต้องทะเลาะกันอ่ะมึงคิดว่ามันคุ้มไหม
ไม่คุ้มไม่คุ้มอันนี้ไม่คุ้ม
แล้วมึงทำทำไม
บางทีมันติดลมเครื่องมันติดเนี่ยแล้วมันจะติดตอนประมาณ5 ทุ่มติดปุ๊บมันเฮ้ยมันไอ้จ้า
อ่า
เรียบร้อยมันก็เลย
แล้ว
ถ้าพี่เบิร์ดอยากเที่ยวมากกว่าวันละครั้งอ่ะ3 ครั้ง4 ครั้งพี่เบิร์ดจะบอกแฟนว่าอะไรแล้วจะยอมข้อตกลงแฟนไหมถ้าเกิดเขาไม่ให้ไป
สามครั้งสี่ครั้งสำหรับพี่พี่คิดว่าเราก็เที่ยวบ่อยไปในหนึ่งอาทิตย์สมมุติถ้าต้องออกสามครั้งจริงๆนะพี่ก็จะไม่กำหนดเวลาเหมือนเดิมแต่ถ้าผู้หญิงคนเนี้ยเขาเลี้ยงดูเราเขาเลี้ยงพ่อแม่เราอันเนี้ยโอ้โหกูไม่ไปไหนเดี๋ยวกูอยู่บ้าน กูทำกับข้าวรอมึงด้วย
เห็นแค่เงินนี่ว่าไอ้เบิร์ด
เออกูเห็นแก่เงิน ถามอีกอย่างหนึ่งคือสมมติหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์อะเราไปเที่ยวแค่วันครั้งเดียวเองอันนี้คิดว่ามันเราถือว่าเราไปเที่ยวบ่อยไหมถือว่าไม่บ่อย
นะ ไม่บ่อย ไม่บ่อยเลยสำหรับผมอะ
อ่า
ผมมองว่าการเที่ยวไม่ควรกำหนดด้วยมันคือการ entertain ผมแค่เอาเวลาแทนที่จะไปดูหนังผมก็ไปเที่ยวไง
อืม
มันก็อยู่ในช่วงเหมือนงบ entertain อะคำว่างบ entertain คืออะไรก็ได้ที่ entertainment ที่รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข
พี่ไปเที่ยวครั้งหนึ่งนี่ถือว่าบ่อยปะ
บ่อยตรงไหนวะอาทิตย์เดียวอาทิตย์ละครั้งเนี่ยนะ
อืมบ่อย
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยอ่ะ
อืม
แล้วการที่ในหนึ่งอาทิตย์อ่ะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งหนึ่งเนี่ยคิดว่าบ่อยปะ
อืม น้อย
น้อยใช่ไหม
ถ้าเยอะสำหรับผมประมาณ4 วัน3 วันเยอะ
แฟนกำหนดเวลาว่าเที่ยงคืนต้องกลับบ้านเนี่ยคิดว่ามันเป็นยังไง
รู้สึกว่าสำหรับผมนะผมอาจจะอึดอัดอาจจะคุยกันได้เธอหาอะไรมา ล่อให้เราอยู่บ้านเด็ก อยู่ได้เลย
ถ้าเกิดขึ้นอาร์ตี้จะทำยังไง
คุยกันผมต้องคุย ต้องตกลงกันถ้าตกลงกันไม่ได้เขาก็ไม่ผิดนะเขาก็มีเงื่อนไขของเขาผมก็มีเงื่อนไขของผมจะปรับกันหรือจะอะไรก็ว่ากันไป
แฟนต้องมากำหนดเวลาพี่ว่าเที่ยงคืนต้องกลับตีหนึ่งต้องกลับอย่างเงี้ยพี่คิดว่าสมควรไหม
ไม่อาทิตย์ละครั้งเองถ้าทุกวันอาทิตย์หนึ่งมีเที่ยวทุกวันเลยเงี้ยอันนี้โอเค แล้วแต่คุณเลยครับจะกำหนดเวลาก็ได้
อ่ะแล้ววันนั้นทำไมตีสี่ยังไม่กลับ
ก็แล้วแต่ว่าเราไปเที่ยวกับใครอย่างไปเที่ยวกับมึงอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไปกลับแล้วผมจะอยู่กับใครแม่งเด็กที่ไหนอย่างเงี้ย
ทีนี้ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้งแล้วเขาต้องมากำหนดเวลาว่าเที่ยงคืนต้องกลับตีหนึ่งต้องกลับสมควรไหม
อืมก็ไม่สมควร
แล้วเวลากิ๊กไปเที่ยวมีวิธีจัดการยังไงถ้ามึงอยากกลับตีสอง
ก็ต้องบอกมันก่อนบอกประมาณสักเที่ยงคืน5 ทุ่มอ่ะก่อนที่เวลามันจะหมดถ้าเขาไม่โอเคก็กลับบ้าน
แต่ถ้าสมมติแฟนพี่เบิร์ตตามอ่ะหรือว่าแบบกำหนดเวลาจริงๆไม่ให้เที่ยวเที่ยวได้แค่หนึ่งวันต้องมีอะไรบ้างถึงจะคุมพี่เบิร์ตได้ให้พี่เบิร์ตอยู่ในร่องในรอย
เลี้ยงกูเลี้ยงพ่อแม่กูแค่นี้เลยเว้ยมึงพูดอะไรมามึงบอกกูเลยกูทำให้ทันทีเลียอะไรก็บอก
ต้องทำอยู่แล้วมันอยู่ที่การตกลงของแต่ละคู่นั้นๆว่ะถ้าคู่นั้นเขาตกลงกันมาอย่างนี้เขาเริ่มกันมาอย่างนี้ก็ต้องแล้วแต่เวรแต่กรรมของเขาแหละเขาก็ต้องมีวิธีจัดการให้ถูกต้องส่วนเราไม่ชอบเรารู้สึกว่าบางอย่างมันควรจะมีสเปซให้กันแล้วก็ควรจะตกลงกันได้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยอะไรอย่างนี้แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่
แล้วคิดยังไงกับการที่แบบเขาไม่ได้แค่โทรตามเลยนะ
อืม วิดีโอคอล
เขาวิดีโอคอลเลยแล้วดนตรีสดแม่งดังชิบหายเลยเฮียคุยไม่รู้เรื่องด้วย
ก็ซื้อ AirPods เนี่ย
แก้ไขปัญหาโดยการซื้อ AirPods ใส่หู
ใช่ตัดเสียงรอบข้างก็จะได้คุยกันได้พยายามทำ
กูสรุปให้เลยว่าชีวิตคู่มึงคิดว่ามึงควรละคนละครึ่งทาง
คนละครึ่ง
ได้ออกแล้วแต่ต้องกลับตรงเวลา
ใช่ก็เคารพกฎที่บ้านอ่ะมันบอกว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตามนั้น
ส่วนใหญ่แล้วกฎที่บ้านเนี่ยใครเป็นคนตั้ง
มึงว่าคนอย่างกูจะตั้งไหมกฎอ่ะแต่ขอโทษด้วยที่เกเรอะไรเงี้ยก็
ถามอะไรไหม
ถามอะไรอ่ะแค่นี้ก็น่าสงสารแล้วชีวิตอ่ะ
ก็สุดท้ายแล้วก็แต่ละคู่ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่การตกลงในการใช้ชีวิตด้วยกันสุดท้ายอีกก็คือการไปดื่มไปเที่ยวเนี่ยอย่าเสียงานดื่มได้ก็ต้องทำงานได้สิ่งที่ผมคิดมันก็ไม่ได้ถูกเสมอไปแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่า
เพื่อแฟนเพจแม่งเอาไปให้แฟนดูแล้วแม่งแบบแม่งเป็นขี้เมา
แม่งเกลียดกูอีกความคิดกูแม่งสุดโต่งเฮ้ยต้องอย่างนี้อะไรไม่รู้ไม่ใช่ความคิดใครความคิดมันถ้าใครอยากแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มาได้เลยว่าเอ้ยมันควรเป็นยังไงในหัวข้อนี้นะหัวข้อที่ว่าไปเที่ยวแล้วแฟนตามเปล่าตามแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันดีกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แม่งใกล้ตัวคนเรามากเลย
แล้วเพจผ่านใครกินเหล้าแล้วเสียคนสุด
พี่เก๋
ทุกเรื่องอะไรเหี้ยโยนให้กูหมดอ่ะ ตัดแล้วก็เรื่อง inbox และเรื่องเหี้ยอะไรนะ
ลำพาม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 